สวัสดีครับ นี่นะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรคุณแม่นะฮะครั้งแรกของคุณแม่ชมพู่ฮะ อร่อยนะครับ ลองชิมแล้ว มีของทะเล
จะบอกว่า สูตรอันนี้ของน้ำจิ้มทางร้านนะคะ อันนี้พี่ชมพู่มาทำเองนะคะ จะบอกว่าก็ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะคะ น้องพี น้องพีชิมแล้วนะคะ เป็นไงบ้างลูก
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
นี่ก็ ใส่รากผักชีลงไปนะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวพริกขี้หนูผสมพริกจินดามณีเขียวแดงนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บนิดนึง นี่ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ทานเสร็จก็เดี๋ยวจะมีผลไม้นะคะ เดี๋ยวน้องพีก็ช่วยกันทำนะคะ ช่วยกันปั่นช่วยกันชิมนะคะตอนแรกว่าจะตำ เอ๊ะปั่นดีกว่า นี่ค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด พี่ชมพู่ทำเองนะคะ ส่วนนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดของร้านนะคะ สีมันจะต่างกันมาก มาทานด้วยกันนะคะ โอเค บ๊ายบายนะคะ น้องพี่ปิดคลิปก่อน
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ